สวัสดีวันนี้มาเล่าเรื่องตอนเดียวจบ คำเตือนเรื่องเล่านี้เป็นเรื่องเล่าเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ขอให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เรื่องเล่าเรื่องนี้จะเป็นแนวเจ้านายกับพี่เลี้ยง นายเอกชื่อทอยเป็นพี่เลี้ยงเด็กนิสัยอบอุ่นรักเด็ก พระเอกชื่อเตชินเป็นพ่อม่ายเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว เปิดเรื่องมาณบ้านหลังหนึ่งของเตชิน เตชินแต่งงานได้หนึ่งปีมีภรรยารักหนึ่งคน แต่เตชินกับภรรยาต้องเลิกกันเพราะไลฟ์สไตล์ไม่ตรงกัน เตชินได้เปิดรับสมัครพี่เลี้ยงเด็กเพื่อมาเลี้ยงยายหนู ทอยเป็นเพื่อนสมัยเด็กและเป็นเพื่อนบ้านของเตชิน ทอยเพิ่งตกงานและเห็นเพื่อนรับสมัครพี่เลี้ยงเด็ก ทอยรีบมาสมัครงานเป็นพี่เลี้ยงเด็กกับเตชินทันที เตชินถามทอยว่าเคยมีประสบการณ์เลี้ยงเด็กไหม ทอยตอบว่าเคยเลี้ยงน้องเลี้ยงหลานมาก่อน เตชินถามทอยว่าสามารถเริ่มงานได้วันไหน ทอยตอบกับเตชินว่าสามารถเริ่มงานได้ทันที เตชินบอกกับทอยว่างานหลักของทอยคือการเลี้ยงยายหนู เตชินบอกไว้ว่าพอดีตอนกลางวันต้องไปทำงาน ทอยพูดว่าอืม ขอบคุณที่รับทอยเข้าทำงานนะ เตชินพูดว่าขอบคุณที่มาช่วยเลี้ยงยายหนู ตอนสมัยเรียนเตชินเป็นหนุ่มฮอตที่สุดของโรงเรียน เตชินชอบร้องเพลงและดนตรีทำให้เตมีแฟนคลับเยอะ ตอนนั้นทอยเองก็ชอบเตเหมือนกัน แต่คิดว่าคงไม่มีหวัง ทอยคิดจะตัดใจจากเตเพราะเตมีแฟนเป็นผู้หญิง เตชินคงไม่ชอบผู้ชายหรือคิดกับทอยมากกว่านั้น พอเรียนจบเตกับทอยแยกย้ายเดินตามเส้นทางของตัวเอง เตชินเลือกเรียนหมอในมหาลัยแห่งหนึ่งในกรุงเทพ ส่วนทอยเลือกเรียนคณะบริหารในมหาลัยแห่งหนึ่งในเชียงใหม่ ทอยได้ตั้งใจเรียนอย่างหนักและใช้โอกาสนี้ตัดใจจากเตชิน เมื่อเรียนจบทอยก็ตัดสินใจทำงานที่เชียงใหม่เลย วันหนึ่งแม่ของทอยได้โทรมาบอกว่าเตชินกำลังจะแต่งงาน ผมเลือกไม่ไปงานแต่งของเตชินเพราะงานผมยุ่งหนึ่งปีต่อมาบริษัทมีนโยบายลดคนเข้าทำงานกลายว่าเป็นทอยตกงาน ผมกลับมาอยู่บ้านและได้ข่าวว่าเตชินกับภรรยาเลิกกัน และเตชินได้เปิดรับสมัครพี่เลี้ยงเด็กผมก็เลยสมัครทันที เมื่อผมเห็นหน้าของเตชิน ผมก็รู้ว่าความพยายามของผมมันสูญเปล่า ผมยังแอบชอบเขาอยู่ และผมก็รู้สึกว่าเขาหล่อขึ้นด้วย ทุกวันผมจะทำงานเป็นพี่เลี้ยงเด็กหลังจากที่เตชินไปทำงานแล้ว วันนี้เตชินกลับบ้านช้ากว่าปกติผมจึงเรื่องเลี้ยงยายหนูจนกว่าเขาจะกลับ ตอนนี้เวลาห้าทุ่มเตชินยังไม่กลับยายหนูก็หลับไปแล้วทอยคิดว่าคืนนี้น่าจะนอนเฝ้ายายหนูจนถึงเช้า แต่ทอยได้ยินเสียงรถขับเข้ามาจอดรถอยู่ที่หน้าบ้าน เพื่อนของเตขับรถเข้ามาส่งเตที่มีอาการมึนเมาจากการดื่ม เพื่อนของเตได้บอกทอยว่าพอดีวันนี้มีงานเลี้ยงเตเลยดื่มนิดหน่อย ทอยกำลังพยุงเตเข้าบ้าน เพื่อนคนที่ขับมาได้พูดว่าทอยใช่ไหมเตเรียกชื่อนายตลอดฝากดูแลเตด้วยนะ ทอยได้ตอบว่าได้ครับเดี๋ยวผมดูแลเตชินให้ครับ ทอยพาเตชินขึ้นห้องนอนและเช็ดตัวของเตชิน เตชินมีอาการมึนเมาเห็นหน้าทอยและพูดกับทอยว่า รู้ไหมเตแอบชอบทอยมานานแล้วทอยยังน่ารักเหมือนเดิม เตแค่ไม่อยากยอมรับความจริงว่าชอบทอย เตกลัวว่าทอยจะไม่คิดแบบเดียวกับเต เตกลัวว่าเตจะเสียเพื่อนดีๆอย่างทอยไป แต่เตก็ไม่อยากเป็นแค่เพื่อนกับทอยอีกแล้ว ยิ่งเราใกล้กันเตก็มีความหวังเพิ่มมากขึ้น หากทอยคิดแบบเดียวกับเต ช่วยบอกเตหน่อยได้ไหม เตจะได้รู้ว่าควรทำยังไงกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ ทอยตอบว่าทอยก็ชอบเตเหมือนกัน ชอบมานานแล้วด้วย เตพูดว่าถ้าเราใจตรงกันเราลองมาคบดูกันไหม แล้วทั้งสองก็นอนกอดกันพลอยหลับไปสู่ห้วงนิทราตื่นขึ้นมาทั้งสองคนจำเรื่องเมื่อคืนได้เลยลองคบกัน คบกันจนแต่งงานกัน และเตกับทอยได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข สำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนบายทุกคน